ต่างหูนอนไหมคะเออปอยใส่ตลอด แต่แบบถอดมาล้างแต่ตอนนอนก็ใส่ แต่ไม่รู้คนอื่นเขาถอดหรือเปล่านะ ทุกคนถอดไหมนะอยากรู้เหมือนกัน พี่ปอยใช้อะไรแก้มชมพูจังใช้นี่ค่ะใช้ไฟค่ะ นี่มันเลยแบบสว่างเห็นไหมเนี่ยสว่างเลยนะ อู้ยอันนี้สว่างกว่าเดิม ทุกคนอยากจะบอกว่าตั้งแต่มีไฟอันเนี้ยคือแบบคือตอนแรกอะที่ปอยแบบมานั่งไลฟ์แล้วแบบหน้ามันดำๆแบบมันดูมืดๆเพราะแบบมันไม่มีแสงมันไม่มีไฟอย่างนี้ช่วยไงแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับมากๆนะครับที่ส่งไฟนี้มาให้คือแบบรู้สึกชีวิตดีมากตั้งแต่แบบมีไฟนี้คือแบบจะถ่ายคลิปจะไลฟ์จะนั่งทำอะไรก็แบบเปิดไฟนี้ก็แบบถ่ายคลิปได้สบายเลย <coughs> อยากเป็นผีในห้องพี่ปอยอุ้ยไม่เอาอย่านะกลัวผีอย่ามานะ Hello from Peru สวัสดีครับเปรู Hello หนูก็ไม่ถอดนะนอนไปงั้นนะเออจริงมันไม่รู้ว่าต้องถอดปะนะแต่ปอยก็ไม่ถอดนะ ทำไงให้น่ารักแบบพี่ปอยต้นไลฟ์พี่บอกไปแล้วนะครับ เทคนิคก็คือการกินข้าวเหนียว หนูจะโดนแม่ตีแล้วไม่ยอมมาอาบน้ำดูไลฟ์พี่อยู่หนูต้องชวนแม่มาดูไลฟ์นะ จริงๆหยอกนะหยอกนะไปอาบน้ำก่อนได้นะ ใครอยู่ในห้องพี่ปอยคะ ทุกคนคือปอยกลัวผีนะแต่แบบไม่เคยเจอผีเลยแล้วก็อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยผีหลอก ทุกคน ทุกคน ทุกคนผีหลอกวะเนี่ย ตกใจ ตกใจ โอ้โห อย่าตกนะลูก เออโอเค ด้านหลังปากแดงจังค่ะหนูคะหนูจะพูดอย่างนี้ไม่ได้ค่ะหนูคะ แอดใจ <laughs> ทุกคนปอยก็ใจหายปอยไม่คิดว่ามันจะอยู่ดีมันก็จะมาโค้มลงมาอย่างเงี้ยนะ เออตะกี้ยังเล่าไม่จบคือปอยเป็นคนที่กลัวผีนะแต่แบบชอบฟังเรื่องผีมาก แป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง <coughs> คือปอยอะกลัวผีมากแต่ปอยชอบฟังเรื่องผีมากๆซึ่ง ไม่รู้ว่าใครเป็นแบบปอยแบบนั้นแต่ ปอยกับเพื่อนปอยเนี่ยส่วนมากที่แบบรู้จักนะ คือก่อนนอนต้องฟัง The Ghost ทุกคืนเลยซึ่งฟังไม่จบนะแต่ก็แบบเปิดทิ้งไว้อะเปิดให้มันแบบมีอะไรฟังแล้วก็แบบ จินตนาการภาพไปแบบฟังได้ประมาณ10 นาทีก็หลับแล้วทุกคนไม่รู้ว่ามันช่วยทำให้หลับเร็วหรือเปล่านะแต่ว่าปอยเป็นอย่างนี้ทุกคืนเลย ฟังไม่จบซักกับเรื่อง อวยพรวันเกิดให้หน่อยจีพี่ปอย มาอวยพรวันเกิดก็ได้มาก็สุขสันต์วันเกิดนะครับน้อง ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ แล้วก็ทำอะไรสมหวังทุกอย่างมีแต่คนรักคนหลงเด้อ แอดก็เป็น The Shock นี่อย่างชอบเลยโอ้ The Shock นี่ปอยแต่ก่อนอะปอยฟัง The Shock ทุกคนแต่แบบเดี๋ยวนี้มี The Ghost เข้ามาแล้วแบบ The Ghost แบบคนเล่าเขาแบบเขาปังอะทุกคนคือแบบ มันสนุกแทบทุกเรื่องเลยก็เลยมาฟัง The Ghost ตื่นเช้าฟังต่อไหมไม่ฟังแล้วค่ะ ปิดทิ้งเลยค่ะเปลี่ยนเรื่องค่ะ พี่ปอยเห็นหนูไหมไม่เห็นค่ะหนูอยู่ไหนอะพี่กำลังมองอยู่ ไหนอะ พี่ปอยชอบกินไอติมรสอะไรคะ แม่ปอยชอบกินถั่วดำ แต่ปอยอ๋อ เขาไม่ค่อยกินไอติมทุกคนกินน้อยมากเลยอะ ซื้อผมเส้นที่56หน่อยแป๊บนึง เส้นที่56ใช่ไหมหาก่อน อันนี้ปะ เส้นนี้ปะ ใช่ไหม หนูจะให้เท่าไหร่อะเส้น56เนี่ย หนูจะให้พี่เท่าไหร่เดี๋ยวพี่ดึงให้เลยถ้าหนูจะซื้อ เก็บไว้ก่อนอ่ะ <coughs> พี่ปอยใช้อะไรหน้าใสจังคะ คือมันเป็นเซรั่มที่ปอยใช้มาแบบ นานมากทุกคนแล้วมันถูกกับหน้าปอยมากๆอันนี้ปอยไม่ได้ tie-in หรือแบบอะไรนะแค่อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนเห็นแต่เราหยิบให้ดู ให้เห็นแบบๆนะเพราะว่าเราไม่ได้มา tie-in นี่ มันดีมากๆทุกคนอ่ะฟุ๊บอ่ะแค่นี้พอคือไอตัวเนี้ยมันดีมากๆพอใช้แค่แบบแค่ตัวเดียวแค่ตัวเดียวคืออยู่เลยก่อนนอน รู้สึกแบบหน้าแบบมันไม่แห้งแล้วมันแบบ มันสิวไม่ขึ้นด้วย แล้วหน้ามันใสด้วยคือหน้ามันใบขึ้นเพราะว่าไอตัวนี้หรือว่าเกิดจากอย่างอื่นเราก็ไม่รู้นะแต่มันดีจริงๆนะ อ่ะ แค่นี้นะ ไม่เห็นแค่นี้พอ นี่ถ้าเขาจ้างอ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้หมดแต่นี่เขาไม่ได้จ้างแต่อยากจะบอกว่ามันดีจริงๆมีใครเคยใช้ไหมอันเนี้ย นี่ให้เห็นแค่นี้พอ อุ้ยมันเป็นยี่ห้อนี่ มีใครเคยใช้ป่ะใครเคยใช้บอกปอยนะ คือมันดีจริงๆอยากจะแนะนำทุกคน พี่เรียนที่ไหนเหรอคะเรียนที่หอการค้าจ้า เซรั่มต้องเข้าแล้ว ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ถ้าดูไลฟ์นี้อยู่นะครับก็จ้างได้นะครับ เซรั่มต้องเข้าแล้วค่ะจริงค่ะเซรั่มต้องเข้าแล้วค่ะจังหวะนี้ เห็นหนูไหมคะเห็นจ้าเห็นทุกคนแล้วจ้ะ <coughs> สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วล่ะ แต่มันดีจริงทุกคนถ้าใครเคยใช้อ่ะบอกเลยนะแต่มันดีจริงๆดีมากเสียงใครเปิดประตู ไม่มี ซื้อต่อกระเป๋าสีแดงข้างหลังอ่ะว่าราคามาเท่าไหร่ มาเริ่มประมูลกระเป๋าใบนี้นะครับทุกคน ใบนี้นะครับอยู่กับปอยมาประมาณ เกือบ5 ปีได้ละอยู่มานานมากใบนี้แล้วสมัยก่อนคือแบบใช้บ่อยมากๆออกงานยังเอาไปใช้เลยทุกคนใบนี้รักสุด จุดเริ่มต้นของการเป็นนักแสดงพี่ปอยคืออะไรครับอุ้ยคำถามดีมากเลยหาเม้นอย่างนี้มานานแล้วน้องอยากจะกดไลค์ให้สักแบบ10ไลค์นะแต่แบบกดไม่ได้แต่ละเม้นนี่แบบมีอะไรก็ไม่รู้ ใครอยู่ข้างหลังพี่ปอยคะเสียงประตูอะไรคะโอ้ น้องอยากรู้ใช่ไหมว่าพี่มาเข้ามาเล่น My End ได้ไงแต่เหมือนพี่เคยจะเล่าไปแล้วมั้งแต่ก็เล่าอีกก็ได้อะ <coughs> ก็คือตอนนั้นอะพี่ เรียนจบม.6 ใช่ไหมแล้วพี่ก็ไปเรียนต่อที่ประเทศจีนซึ่งพี่ไปเรียนตอนนั้นคือแบบกะจะเรียนจบป.ตรีเลยแต่ว่าตอนนั้นอะคือเรียนที่จีนไปแล้วประมาณ อยู่ปีหนึ่งหรือเกือบขึ้นปี2แล้วแหละแล้วแบบมีผู้ใหญ่คนนึงทักมาใน Direct IG ว่าจะมีซีรีส์หนึ่งเปิด cast ซึ่งตอนนั้นปอยก็อยู่จีนแต่ปอยก็แบบ มันเปิด cast ช่วงที่แบบปิดเทอมอะแล้วปอยก็แบบอยากจะลองไป cast ก็เลยแบบโอเคพี่เดี๋ยวถ้าผมว่างแล้วผมไปครับอะไรเงี้ยก็สุดท้ายกลับมาไทยปุ๊บแล้ววันนั้นมันว่างพอดีแล้วปิดเทอมด้วยก็เลยแบบ ชวนเพื่อนคนหนึ่งไปด้วย แล้วก็ไปลอง cast ซึ่งตอนนั้นก็ ไป cast แบบไม่ได้หวังอะไรทุกคนคือ cast แบบเอาประสบการณ์เพราะว่าเราตัวเรามันไม่เคยแบบไป cast หรือแบบไปทำอะไรอย่างนั้นอะก็ ไปลองเล่นเลยทุกคนก็จำได้ตอนนั้นไป cast บทคิง ใช่ตอนแรกอะได้บทคิงมา cast แล้วก็พอ cast บทคิงปุ๊บพี่ฤทธิ์เขาก็ไม่เอาเขาบอกให้ลองไปเล่นเดือนหนาวก็ลองไปลอง cast เดือนหนาวปุ๊บ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาชอบอะไรนะ ก็เลยแบบ มันแบบมันเป็นจังหวะด้วยทุกคนมันเป็นจังหวะแล้วก็แบบดวงด้วย แล้วก็แบบผู้ใหญ่เอ็นดูเราด้วยก็ต้องขอบคุณพวกพี่แนนพี่ฤทธิ์อะไรเงี้ยที่เห็นอะไรในตัวปอยก็ไม่รู้นะตอนนั้นคือปอยจำได้นะว่าแบบมันยังมีเทปที่ตอนนั้นที่ปอยไป cast อยู่เลยแต่ว่าตอนนี้อยู่ไหนเราไม่รู้ปอยเคยลองกลับไปนั่งดูอยู่คือแบบ อะไรอะทำอะไรลงไปอะทุกคนคือแบบมันเป็นแบบยังไงอะคือแบบเขาสั่งอะไรปอยก็ทำทุกอย่างอะซึ่งมันแบบมันก็ตลกแหละแต่มันคงแบบเขาเห็นแบบเรากล้ามันก็เลยแบบชอบอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นแบบ ความประวัติเป็นมาเฮ้ยไม่ใช่ดิประวัติความเป็นมา <laughs> ประวัติความเป็นมาใช่ <coughs> นี่แหละคือประวัติความเป็นมา <coughs> ซึ่งที่ปอยได้มาตรงนี้บอกว่ามันก็แบบมันเป็นจังหวะแล้วก็ดวงด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วย จริงๆแต่อย่างแบบสุดท้ายก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ ที่เห็นอะไรก็ไม่รู้ในตัวเรา <laughs> แล้วตอนนั้นอะคือปอยแบบไม่มีความมั่นใจตัวเองเลยทุกคนคือมันเร็วมากๆคือแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วก็เรื่องเรียนที่จีนก็ยังแบบ ต้องแบบตัดสินใจว่าจะกลับไปเรียนดีไหม อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็แบบ คิดดูแบบโอกาสมันแบบไม่ได้มาง่ายๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบบินกลับไปที่จีนไป drop เรียนแล้วก็กลับมาถ่าย My Engineer นั่นแหละครับประวัติ <coughs> แล้วก็ไปสมัครเรียนที่หอการค้าไทยแทน ประมาณนี้ครับ เป็นไงสนุกไหมประวัติความเป็นมาของเด็กชายปอยโอ้ยพี่ไว้สวัสดีครับ พี่ไว้สวัสดีจ้าพี่ไว้สวัสดีครับ พี่ปอยเข้าค่ายครั้งแรกใครชวนพี่คุยอ่ะอ๋อ โอ้โหน้องคนนี้ถามดีกันเนี่ยจะกดไลค์อยู่นะแต่แบบกดไลค์ไม่เป็นอ่ะ พี่ขอนึกก่อนนะ คือตอนนั้นอ่ะพอเรารู้ว่าเราได้บทเดือนหนาวใช่ไหมปอยก็แบบ คือมันด้วยแบบทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยอ่ะแล้วแบบปอยยังไม่ได้บอกทางบ้านเลยนะว่าแบบปอยได้เล่นอะไรเงี้ย แล้วก็เขานัดไปเวิร์กช็อปเลยเขานัดแบบหลังจากนั้นก็วันนัดไปเวิร์กช็อปแล้วแบบ เข้าไปตอนแรกอ่ะจำได้ว่าเจอพี่ทะเลมั้งน่าจะคุยกับพี่เลกับพี่เอ็มดีก่อนเพราะว่าปอยอ่ะคุ้นหน้าพี่เอ็มดีเพราะว่าพี่เอ็มดีอ่ะเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนปอยรุ่นพี่ที่เซนคาเบียนแล้วแบบเขาดังมากทุกคนสมัยก่อนพี่เอ็มดีคือแบบสุดปังอ่ะคือแบบเดินไปไหนรุ่นน้องต้องรู้จักอ่ะที่โรงเรียนเซนคาเบียนอ่ะสมัยก่อนนะ แล้วก็เลยแบบไปรู้จักพวกพี่เขาก่อนเพราะว่าแบบด้วยความโรงเรียนเดียวกันอะไรเงี้ยก็จะแบบเข้าไปคุยกันง่ายหน่อยแล้วหลังจากนั้นก็น่าจะรู้จัก ใครวะพี่อินทัศน์ น่าจะพี่อินทัศน์อะ แล้วก็ค่อยๆรู้จักทุกคนไปเรื่อยๆแต่ตอนนั้นคือแบบไปเจอพวกพี่ๆเขาอะคือแบบเราเก่งมากทุกคนซึ่งตอนนั้นมาแบบปอยยังแบบ เป็นเด็กแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยทุกคนคือแบบไม่มีประสบการณ์เลยแล้วแบบรู้สึกแบบว่าเราแบบมาทำอะไรตรงเนี้ย <laughs> คือแบบมันไม่ใช่ที่ของเราอะทุกคนคือแบบผู้พี่เขาแบบ เรามองเขาแบบต่างระดับกับเราอะตอนแรกนะตอนแรกที่ปอยแบบ ได้แบบกระทันหันนะทุกคน แต่ว่าพออยู่ไปเรื่อยก็แบบดีขึ้นปรับตัวได้ อยากจะบอกพี่เอ็มดีนะสมัยก่อนเนี่ยคือเห็นพี่เอ็มดีในโรงเรียนบ่อยมากทุกคนเห็นแบบ เห็นบ่อยอะเห็นบ่อยมากๆแล้วก็พี่เขาแบบจะเป็นความแบบดาราเด็กตั้งแต่แบบเด็กๆเลยคือมีแบบ มีผลงานตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยแล้วดังมากสมัยก่อนอะโอ้โห เดินไปไหนมีแต่คนมอง ปังไม่ไหวอะพี่เอ็มดี และถ้าไม่เป็นนักแสดงจริงๆแล้วอยากเป็นอะไรโอ้น้องคนนี้แบบถามดีแล้วเนี่ย กดไลค์ไม่เป็นอ่ะพี่อยากกดไลค์อยู่นะแต่กดไลค์ไม่เป็นจริงๆกดอะไรนะ ถ้าพี่ไม่ได้เป็นนักแสดงจะเป็นอะไรหรอ ตอนแรกอ่ะปอยคิดว่าปอยแบบ เรียนที่จีนอ่ะก็คือมันจะได้ภาษา แบบได้ภาษาจีนอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแบบคนไทยมาเที่ยวที่จีนอะไรเงี้ยก็ตอนแรกกะจะเป็นล่ามไม่ก็เป็นไกด์อะไรเงี้ย ใช่ก็แบบคือมันหาเงินได้ง่ายด้วย ถ้าแบบเป็นไปเรียนที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยก็ คิดตอนแรกอยากเป็นไกด์พาไปเที่ยวซึ่งแบบถ้าเราทำงานดีแบบผู้ใหญ่เขาจะให้ทิปเราเยอะอะไรเงี้ย ก็ความคิดแรกก็อยากเป็นไกด์ครับทุกคนตอนแรกแต่ตอนแรกๆตอนที่เรียนมัธยมไปนะคืออยากเป็นนักบิน อยากเป็นแบบ คนขับเครื่องบินอะเป็นกัปตันนะทุกคน แต่แบบพอไปเรียนปุ๊บ เอ๊ะ มันคงไม่ใช่ทางของเราแล้วเราคงขับเครื่องบินลำนี้ไม่รอดแล้วเราคงต้องจอดเครื่องบินลำนี้ลงก่อน ก็เลยหยุดความฝันนี้ไว้ก่อนทุกคนแล้วก็ ไปหาอย่างอื่นที่เราชอบดีกว่า อยากให้พูดภาษาจีนให้ฟังหน่อยโอ้โห กดดันนะเนี่ยไม่ได้พูดนานนะเนี่ย <laughs> กดดันนะเนี่ย รีวิวพี่คูเปอร์ให้หน่อยครับรีวิวพี่คูเปอร์เหรอ พี่คูเปอร์อยากให้รีวิวแบบด้านไหนอะดีไม่ดีล่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น พี่คูเปอร์กับพี่ปอยใครคุยกันก่อนคะ นึกก่อนนะ น่าจะปอยมั้งใช่ปะคือวันนั้นอะคือ ไปร่วมงานวิ่งด้วยกันและแบบ <coughs> มันเป็นงานวิ่งของแบรนด์แบรนด์หนึ่งแล้วปอย ได้โอกาสไปเจอพวกพี่คูเปอร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นปอยยังหัวเกรียนๆหัวโล้นอยู่เลยอะแล้วก็ไปเจอพี่คูเปอร์เขาแล้วก็ตอนนั้นปอยไปแค่กับพี่อินทัศน์แล้วก็คนอื่นนิดนึง ซึ่งตอนนั้นก็ยังแบบไม่ค่อยรู้จักใครเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ มองพี่คูเปอร์อะคือตอนแรกอะคือ คุ้นหน้าพี่เขามาเพราะว่าแบบพี่เขามีผลงานแต่เด็กไงเราแบบมีความคุ้นอะ ซึ่งตอนนั้นก็ยังแบบไม่ค่อยกล้าเข้าไปคุยกล้าเข้าไปทักเท่าไหร่เพราะว่า ด้วยความที่เราแบบเรายังแบบ ไม่มีอะไรเลยอะทุกคนตอนนั้นอะ ก็ น่าจะปอยเข้าไปคุยก่อนนะถ้าจำไม่ผิดอะ หรือว่า จำไม่ได้ทุกคนคือ น่าจะเป็นปอยแหละแต่พอที่มาได้คุยกันจริงๆอะคือตอนที่ cast เปิดรับ cast บนอะซึ่งวันนั้นพี่คูเปอร์มา cast คนสุดท้ายเลยแล้วก็ปังมากๆทุกคนวันนั้นปอยเล่าให้ฟังเลยคือเป็นวันที่ cast บ่นกับฟ้องซึ่งตอนแรกอะ ฟ้องก็คือพี่เชนซึ่งพี่เชนตอนแรกก็ cast บทบ่นเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายอะพี่คูเปอร์มาคนสุดท้ายเลยแล้วก็ พี่คูเปอร์เขามีความแบบ ยังไงอะ เขาเรียกว่าไงนะแบบยังไงอะตัวใหญ่อะทุกคนคือมีความแบบมีความเป็นมีความเป็นผัวนั่นแหละมีความแบบ อย่างนั้นแหละ แล้วมันแบบเล่นด้วยกันแล้วแบบทุกอย่างมันดีมันแบบ มันคลิกแล้วมันไหลลื่นกันหมดเลยอะ แล้วก็รู้สึกโอเคกับพี่เปอร์มาก ซึ่งวันนั้นอะเป็นวันที่เราได้คุยกันเยอะที่สุดเลยตั้งแต่ที่ เจอกันงานวิ่งนะ วัน cast บ่นเนี่ยแหละ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเจอกันอ๋อพอ cast เสร็จอะก็ไปเจอพี่เปอร์ที่มอหอการค้าซึ่งตอนนั้นอะปอยยังไม่รู้ว่าพี่เปอร์เรียนที่หอการค้าเลยแล้วก็บังเอิญไปเจอพี่เปอร์ที่หอการค้าเจอที่ ตึกการเงินมั้งน่าใช่อยู่ดีก็เดินไปเจอก็ทักคุยกัน นี่แหละประวัติคร่าวๆครับทุกคน ใครแกล้งพี่ปอยมากที่สุดในค่ายมันจะพูดว่าแกล้งที่สุดมันก็ไม่ใช่ทุกคนคือมันจะเป็นช่วงๆช่วงๆช่วงๆอ่ะ พอๆกันอ่ะทุกคน พอๆกันแหละ พอๆกัน <coughs> มี <laughs> ทุกคนคือไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงอ่ะก็แบบมีความแบบ ปกคลุมเราอ่ะนั่นแหละ มีความแบบยังไงอ่ะมีออร่าแบบมันปกคลุมเราได้อ่ะนั่นแหละ ไม่รู้จะใช้คำยังไงอ่ะ น่าจะพรหมลิขิตแหละของการค้าเนี่ยอันนี้ <coughs> ตอนพี่แคสตอนนั้นพี่อายุเท่าไหร่คะตอนนั้นพี่น่าจะ18ย่าง19เอ้ย18น่าจะ18เฮ้ยหรือ19 18มันก็19ไปแหละช่วงตอนที่แคสอะ ขอสามท่าน่ารักน่ารักหน่อยโอเคเดี๋ยวปอยทำให้ก่อนจบไลน์นะเดี๋ยวอีกสัก10 นาทีเดี๋ยวปอยก็ลงแล้ว อยู่เป็นเพื่อนก่อนนะกำลังเมาส์สนุกเลยเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ขออีก10 นาทีเดี๋ยวให้3ท่าแล้วก็เดี๋ยวไปรอทำงานกลุ่มกับเพื่อนต่อละ <coughs> ทุกคนก็ที่ปอยมาไลฟ์ในวันนี้นะครับก็คือ อยากจะให้กำลังใจทุกคนด้วยที่บางคนเนี่ยที่ตอนนี้แบบ ติดโควิดอะไรอย่างเงี้ยก็ อยากจะให้กำลังใจแล้วก็สู้ๆนะครับคือมีคนไดเรกมาหาปอยแบบ ช่วงนี้มันไม่ดีจริงๆมีคนพอเข้าไปอ่านมีทั้งแบบมีน้องบางคนก็เป็นโรคซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางคนก็ติดโควิดซึ่ง มันเป็นแบบ มันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็อยากจะมาให้กำลังใจแล้วถ้าแบบน้องคนไหนที่แบบเงาๆเบื่อๆช่วงนี้ที่แบบอยู่บ้านหรือแบบไม่มีอะไรทำก็มาดูพี่ได้นะเดี๋ยวพี่จะพยายามมาไลฟ์ทุกอาทิตย์พี่สัญญา แต่ว่าช่วงนี้มันงานเยอะมากซึ่งปอยแบบพยายามเคลียร์งานรีบส่งอาจารย์ให้อยู่แต่ปอยสัญญานะว่าจะแบบมาไลฟ์ทุกอาทิตย์ให้ทุกคนแบบหายคิดถึงแล้วก็แก้เบื่อด้วย <coughs> จะได้อยู่เป็นเพื่อนกัน โอเคนะ พี่ปอยบันทึกไลฟ์ไหมคะบันทึกค่ะบันทึก ใช่กำลังใจสำคัญจริงๆช่วงนี้ ก็ ถ้าใครแบบ อยากได้กำลังใจหรือแบบอะไรยังไงก็ทักในเล็กไอจีปอยมาได้นะบางคนนะที่ปอยแบบที่ปอยเห็นจริงๆอ่ะปอยก็จะเข้าไปตอบ อย่างน้องที่เป็นแบบที่ติดโควิดอย่างเงี้ย คือแบบมันเกิดแบบน้องเขาบอกว่าเขาแทบไม่ได้ออกไปไหนนะทุกคนแล้วอยู่ดีคือมาติดเฉยเลยอ่ะ ก็อยากให้สู้ๆนะทุกคน คิดว่าอนาคตจะเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองไหมคะ อยากเปิดครับทุกคนปออยากขายแบบร้านแบบ <coughs> เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยอยากขายเสื้อผ้า แต่ว่าตอนนี้ ขอเรียนให้จบก่อน นี่ถ้าน้องคนนั้นอยู่นะนี่มีแต่คนเม้นถึงน้องนะว่าสู้ๆนะคนเก่ง น้องอยู่ไหมเอ่ยก็สู้ๆนะ พี่ปอยหล่อจังครับโอ้โห ROV เปล่าเพื่อน ล้าบานแย่จริงจริงแย่จริงหมดคำจะพูดแล้ว จะ ใช่ทุกคนพรุ่งนี้ปอยได้ฉีดเข็ม2แล้ว ฉีดวัคซีน ใช่ปะพรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ อ๋อพรุ่งนี้ปอยฉีดเข็ม2แล้ว ก็ฉีดชิโนฟาร์มมาทุกคนของบริษัทเอกชนเอาเข้ามาให้ก็ขอบคุณบริษัทเอกชนด้วย แต่แบบ ไอ้เรื่องวัคซีนนี่ปอว่ามันก็สำคัญนะถ้าแบบเราได้ฉีดแบบตัวดีอ่ะมันก็จะดีกับเราไง <laughs> บางอย่างก็อยากจะอ่านนะทุกคนแต่ก็พูดได้ไม่เต็มปากอะทุกคนทุกคนเข้าใจป่ะนะ อยากจะพูดเต็มที่นะแต่แบบ ก็ ต้อง save ตัวเองด้วย จะมีซีรีส์อะไรอีกไหมคะอยากดูพี่ปอยเล่นก็จะมี Bitter Sweet นะครับรออีกแป๊บนึงนะจะมาก่อน My Engineer ซีซั่น2ตอนนี้เนี่ยมีรายการไอ้นี่อยู่รายการเอาให้รอดกุ๊กกูถ้าใครเนี่ยใน700คนเนี้ยถ้าใครยังไม่เคยดูอ่ะปอยแนะนำให้ไปดูนะคือมันเป็นรายการวาไรตี้ที่แบบ สนุกอ่ะคือมันสนุกจริงๆแต่ ไม่มีแต่พูดผิดคือพวกเราชาวไตเคชั่นทำมาด้วยกันแล้วแบบ เริ่มมาด้วยกันเลยอะคือแบบช่วยเหลือกันมาตั้งแต่เริ่มแล้วแล้วก็มันสนุกจริงๆอยากให้ทุกคนไปดูคือมันเลียวมากๆแล้วก็ลำบากจริงๆ <laughs> คือแบบกิจกรรมแต่ละกิจกรรมคือแบบ adventure สุดๆอยากให้ทุกคนลองไปดู ใครที่แบบดู My Engineer รอบที่แบบรอบที่5แล้วอ่ะก็ลองแบ่งใจมาดูให้เอาให้รอดกุ๊กกูหน่อยนะ ลองดูสนุกจริงๆ ได้ฉีดพรุ่งนี้เหมือนกันเบยเอ้ยฉีดที่เดียวกันมาเนี่ย พี่ปอคะ พี่ปอคะถ้าเห็นเมนนี้รีวิวตอนเรียนที่จีนให้พอสังเขปหน่อยได้ไหมคะกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะต่อจีน2 ปีหรือเรียนไทย4 ปีดีแง่พี่แนะนำให้ไปเรียนจีนครับคือมันดีมากมันไม่ใช่แค่การเรียนทุกคนคือมันได้ทั้งประสบการณ์ได้ทั้งแบบ เพื่อนที่เป็นต่างชาติอะไรเงี้ยได้แบบได้เปิดโลกของเราอะได้รู้จักแบบวัฒนธรรมใหม่ๆได้ไปเรียนรู้กับเพื่อนต่างชาติที่เราแบบประเพณีไม่เหมือนกับเราอะไรเงี้ยทั้งการกินอาหารอะไรเงี้ยตอนที่ปอยไปอยู่ตอนนั้นคือแบบมีเพื่อนต่างชาติเยอะมากมีทั้งเพื่อนแบบเพื่อนโซนแอฟริกาอะไรเงี้ยเพื่อนคนดำอะไรก็มีซึ่งปอยก็เคยแบบไปนั่งกินข้าวกับพวกเขาคือเขาก็ทำข้าวแบบท้องถิ่นให้เรากินเลยอะคือมันเปิดประสบการณ์และเปิดโลกให้เรามาก แล้วพี่ว่าถ้าไปเรียนที่นู่นมันจะมีแบบ มันจะ ดีกว่านะ ประมาณนี้แหละ ลองดูแต่พี่เชียร์ให้ไปเรียนจีนดีกว่า สนุกด้วย แล้วมันได้ภาษาเต็มๆด้วยไงแล้วมันได้ใช้ภาษาตลอดเนี่ยลองดู ฟอยได้ฉีดเข็ม2ก่อนไม่ฟังอีกโอ้โห ฟอยอยากฉีดเข็ม2แล้ว โอ้ยพี่เฟิร์นสวัสดีครับพี่เฟิร์นสวัสดีครับ ต่อแพทย์หรือนิเทศดีคะโอ้ยพี่ก็ไม่รู้เลยอันนี้เอาที่เราชอบดีกว่า ถ้าเราเรียนสิ่งที่เราชอบเนี่ยพี่ว่ามันจะโอเคสุดละ ไม่เก่งภาษาไปเรียนได้ไหมคะอยากจะบอกว่าตอนนี้ปอไปจีนคือปอก็ไม่รู้ภาษาเลยนะคือภาษาอังกฤษก็ได้แบบ ฟังได้นะแต่แบบพูดได้แบบนิดนึงงูปลาปลาก็ไปตายเอาดาบหน้า <laughs> แต่มันเป็นประสบการณ์จริงๆทุกคนมันทำให้เราแบบ แกร่งขึ้นทำให้เราโตขึ้น แล้วทำให้เราแบบกล้าไปพูดกับคนที่แบบ คนแปลกหน้า กล้าให้เราแบบกล้ามันทำให้เรากล้าขึ้นเยอะเลย โอ้ย สองทุ่มสิบ แล้วก็เดี๋ยวปอยจะไปนะทุกคน มา3ท่า ตามสัญญา เอานะ1เอ้ยแป๊บนึง มา สว่างสุดๆอะตอนนี้1 2 3 1 2 3วางก่อนดีกว่า วางก่อนดีกว่าเดี๋ยวตกอีก1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 โอเคเกิน3แอคแล้ว <laughs> ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามาดูไลฟ์ปอยก็คนเริ่มไปแล้วเริ่มหนีกันหมดแล้วเริ่มไปกันหมดแล้วก็ขอบคุณจริงๆเด้อเดี๋ยวปอยจะมาไลฟ์อีกทีก็เดี๋ยวบอกในทวิตแต่เร็วๆนี้แหละอาทิตย์หน้าจะพยายามไลฟ์ทุกอาทิตย์ครับสัญญาครับ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองให้เยอะๆด้วยนะช่วงนี้ก็ ให้กำลังใจกันเองแหละเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้านะครับทุกคนก็บ๊ายบายเด้อรักนะ